อ่ะโอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับนะฮะวันนี้นะครับผมจะมาแปลงเจ้า พี เอส Vita ตัว พัน นะครับ เป็นสายมืดกันนะครับผมนะฮะสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับมีอ่า Memory แท้ของทาง Sony นะครับ ถ้าเป็นเครื่อง พี เอส Vita ตัว พัน นะฮะ มันจะไม่มี Memory มาให้นะครับ เราต้องซื้อ Memory แยกมานะใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไปเสร็จปุ๊บ แล้วก็ Format ทุกอย่างให้มันเป็นการตั้งค่าของโรงงานเลยนะครับ แล้วก็อัปเดตซอฟต์แวร์ให้เป็นล่าสุดด้วย น่าจะเป็น สามจุดเจ็ดสาม มั้ง แล้วก็ตรงนี้นะฮะ ถ้าเพื่อนๆอัปเดตเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ต้องมาใส่ พี เอส เอ็น ตัวนี้ด้วยนะครับ ใส่ของเราก็ได้นะครับ พอใส่ไปปุ๊บนะครับ มันจะมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับ อ่ะขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆเสียบสายเจ้าของอ่าเสียบสายชาร์จเจ้า พี เอส Vita นะครับผม แล้วก็อ่าเพื่อนๆนะครับ ต้องลงโปรแกรมตัวนี้ก่อนนะครับ นี่เห็นไหมไอตัว คิว เอ็ม ซี เอ เนี่ยนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้โหลดทั้งหมดเลยนะครับ มันต้องโหลดทั้งหมดเลยนะ โอเค พอเพื่อนๆโหลดมาเสร็จปุ๊บนะครับ ติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ติดตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่ตัวนี้เลยนะครับ ตัวไอคอนรูปจอยเกม รูปอ่าพวกมีเดียทั้งหลายตัวนี้นะฮะ ให้เข้าที่ Copy นะครับผมปึ๊บ มันก็จะ Connect เข้ากับคอมเรานะครับ <coughs> พอถึงหน้านี้เสร็จปุ๊บนะครับ ยังไม่ต้องเข้าตามผมนะ เออ อันนี้ผมจะลองกดดูก่อนว่ามันใช้ได้หรือเปล่า พอถึงหน้าเสร็จถ้านี้หน้านี้เสร็จปุ๊บนะครับ ขออนุญาตนะ อ่ะ เห็นโปรแกรมทั้งหลายนี้ไหมเพื่อนๆให้ดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้มานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ชื่อตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ชื่อตามนี้ เสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆคลิกขวานะครับ นะ กดตัวนี้แยกไฟล์นะครับ อ่า แยกไฟล์ อันนี้มันคือมันแยกเสร็จแล้วนะ แล้วก็เพื่อนๆให้ดับเบิลคลิกเข้าตรงนี้นะฮะ อ่า กดติ๊กตรงนี้ด้วยนะ อ่า โอเค พอกดติ๊กตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เพื่อนๆเข้า อ่า กลับมาที่ พี เอส Vita นะครับ อ่า เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เพื่อนกดตรงนี้นะฮะ ไปที่ พี ซี ยู เอส บี นะครับ อ่า พอมันเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บ เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้นะฮะ มันเปลี่ยนไปนะครับ มันจะกดได้ กด let's go ไปเลย เพื่อนๆต้องติ๊กตรงนี้ด้วยนะฮะ คือตอนนี้เวอร์ชันของตัวเครื่องเราต้องเป็น สามจุดเจ็ดสาม ด้วยนะครับ นะ กด start let's go เนี่ย กดไปเลย รอจนกว่ามันจะเสร็จนะฮะ ผมจะไม่กอนะ เพราะว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจนะครับ ถ้ากอแล้วบางทีมันอาจจะไม่เข้าใจนะ ต้องขอโทษไว้ก่อนด้วยนะครับว่า มันไม่ชัดนะ โอเค มาถึงตรงนี้แล้ว มาเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งปิดโปรแกรมตัวนี้นะ ไปที่ตัว พี เอส Vita ของเรา อ่า กูงงกับตัวเอง กูสับสนกับตัวเองมากตอนนี้ โอเค พอมาที่ พี เอส Vita ของเราเสร็จปุ๊บ จิก ติ๊กตรงนี้นะครับ พี ซี พี เอส Vita Setting นะครับ จิ้มเข้าไปหนึ่งที ปั๊บ นะฮะ แล้วก็จิ้มเข้าไปตัวแอปข้างบนสุดนะครับ ปึ๊บ นะ แล้วก็ พี เอส Vita ปั๊บ อ่ะ จะเห็นตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้จิ้มตัวนี้ นะครับ กด Copy กด Yes นะฮะ Copy แอปตัวนี้นะครับ ไปหน้าจอของ พี เอส Vita นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ เมมต้องเป็นเมมแท้นะครับ ตัว หนึ่งพัน ถึงจะทำได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีความจุในตัวเครื่องอ่ะ มันต้องใช้ memory ด้วยนะฮะ รอนะ อ่ะ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดู เห็นไหม ปิดได้นะครับ ปิดได้เลย <coughs> ปิดได้ปุ๊บ ตัวนี้คือ jailbreak เครื่องเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็กลับมาที่ พี เอส Vita เหมือนเดิม กดออกไปเลย เราจะเอาสายออกก็ได้นะฮะ อ่ะ กดออกมา เราจะได้โปรแกรมตัวนี้มา เดี๋ยวผมขออนุญาตทำเอาสายออกก่อนเนาะ จะได้ ตัวผมจะได้ทำถนัดนะฮะ ปึ๊บ ดึงออกมา แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง อ่ะ ต่อ โอ้ แป๊บหนึ่ง โอ้ย กว่าจะดึงออกมาได้นะฮะ โอเค พอเราได้ อ่า โปรแกรมตัวนี้เสร็จปุ๊บนะฮะ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวผมจะให้ เดี๋ยวดูอะไร ตอนแรกเพื่อนๆจะอัปเดตเป็น สามจุดเจ็ดสาม ใช่ไหม แต่ตอนนี้นะฮะ ซอฟต์แวร์ของเครื่องมันจะเป็น สามจุดเจ็ดสาม เหมือนเดิมนะครับ คือ เขาเรียกว่ายังไงอะ ตอนเนี้ย เราเล่นสายมืดได้แล้วล่ะนะ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่นี่นะครับ จิ้มเข้าไป เดี๋ยวมันต้อง downgrade กลับไปด้วยนะฮะเพื่อนๆกด yes นะครับ โปรแกรมจะทำการเด้งเข้าไปหน้าอื่นนะฮะ นี่เห็นไหม พอมาถึงหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆกด ลูกศรลงติดตั้งตัวนี้นะฮะ กด O นะครับ กด O หนึ่งทีปั๊บ อ่ะ กด O เสร็จปุ๊บ ให้มาดาวน์โหลดเมนูที่สามนะครับ กด O เหมือนเดิม ปึ๊บ รอจนกว่ามันจะเสร็จนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะ คลิปนี้น่าจะยาวหน่อยนะครับ เพื่อนๆทนดูนะครับ คนที่อยากจะทำเป็นนะฮะ โอเค พอเสร็จเสร็จปุ๊บนะครับ ให้กด O หนึ่งที <coughs> โอ้ย ให้กด O หนึ่งที ป๊าบ อ่ะ เราจะได้ตัวนี้มาแล้วครับผม เราไม่ต้องสนใจเราไปที่นี่ก่อนนะครับ ไปที่ setting นะครับ เข้าไป มันจะมีตรงเนี้ยตอนแรกมันจะเขียนว่าอัปเดตนะครับ ของตัวเครื่องนะครับ เราจิ้มไป เราไปติ๊กตัวนี้นะครับ ปึ๊บ นะครับ กดออกไปเลย ทีนี้ ไอ้ตรง Vita Shell เนี่ย เราเข้าได้แล้วนะครับ ซึ่ง Vita Shell มันไว้ทำหน้าที่อะไร เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจเนาะ น่ะพอเข้าหน้า Vita Shell มา มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า มันเป็นแบบนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวไปที่หน้าคอมนะครับ เห็นโปรแกรมตัวพวกนี้ไหม เนี่ย อะดรีนาลีนนะครับ ตัว Auto Adrenaline พวกนี้เนี่ย ตัว E ตรงเนี้ย เนี่ย ตัวเนี้ย มันต้องเอาเข้ามาในเครื่องของ พี เอส Vita ของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะกลับมานะฮะ แป๊บหนึ่งนึกก่อน อ่ะ กลับมาแล้วนะครับ ทีนี้เราจะเอาโปรแกรมในคอมคอมพิวเตอร์ของเราเข้ามาในเครื่องเรายังไง วิธีแรกเราไม่ต้องทำแล้วนะ เราเข้าวิว อ่า Vita Shell ก่อนนะครับ กดเข้าไปเลย พอเข้ามาถึงหน้านี้ปุ๊บนะครับ ให้เพื่อนๆเสียบสาย แป๊บหนึ่งนะ ผมโยกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกลับมา อ่ะ พอเสียบสายเสร็จปุ๊บนะครับ เสียบสายเสร็จแล้ว ตอนนี้มันเข้าเมนูอื่นได้แล้ว ให้เพื่อนๆกด สตาร์ท ทีหนึ่งนะครับ กด สตาร์ท หนึ่งทีปุ๊บ มันจะเขียนพวกนี้นะฮะ Memory ตรงนี้เห็นไหมนะครับ เราเช็คว่าถูกไหม พอถูกนะครับ กด X นะครับ พอเสร็จปุ๊บ กด Shell ตัวนี้นะฮะ กด Shell เลย กดตัวนี้เลยปุ๊บหนึ่งที มันจะทำการ Connect นะครับ ทำการ Connect กับคอมนะครับ ทีนี้เราก็เอาโปรแกรมที่เราต้องลงเนี่ย เอามาใส่ได้เลย เดี๋ยวผมขอเปิดไดร์ของ Memory นี่ไง Memory นะครับ อันนี้ผมจะขออนุญาตคัดลอกมาทั้งหมดเลยนะครับ ที่มันต้องใช้นะ อ่ะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ผมคัดลอกมาแค่แค่นี้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ พอเสร็จปุ๊บทำไงต่อ ให้เพื่อนกลับมาที่ psvita นะครับ อ่ะ กลับมาที่ psvita กด X เลือกมาที่ ที่ตรงนี้นะครับ ยู เอ็กซ์ ศูนย์ กด O เข้าไป ปึ๊บ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลย อ่ะ จะเห็นแอปต่างๆที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะฮะ โอ้ย มันไม่ถนัดเลยเว้ย แบบหนึ่ง นะ ให้เพื่อนติดตั้งทั้งหมดเลย ติดตั้งอันนี้ก่อน ติดตั้งไปทั้งหมดเลยนะครับ กด O กด O กด O อีกที แล้วก็รอมันติดตั้งเสร็จ ติดตั้งเป็นทั้งหมดเลยนะครับ ผมจะไม่ตัดนะครับ จะได้เข้าใจ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่มันไม่นิ่งนะครับ เพราะว่าผมใช้โทรศัพท์ถ่ายเนาะรอแป๊บนะจ๊ะถ้าคลิปฝรั่งก็จะอธิบายดีกว่านี้นะฮะ แต่เราคนไทยนะ เราบางทีเราฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง <laughs> คนไทยก็จะทำน้อยนะครับ ทีนี้เสร็จพอเราลงติดตั้งแอปแอปเสร็จปุ๊บนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ ออกไปก่อนปุ๊บ ทีนี้เราติดตั้งแอปเสร็จปุ๊บ เห็นไหมไอตัวกระพริบเนี่ยมันจะมาหมดเลยนะครับ อย่าเพิ่งสนใจนะครับ ผมจะอธิบายไปเรื่อยๆ เพื่อนๆจะเข้าใจนะครับ มันจะได้ทำได้นะฮะ อ่ะ พอเข้ามาหน้านี้ปุ๊บนะครับ เห็นไหม มันอยู่ที่ ยู เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ กด O เข้าไป เลื่อนลงมาสุดนะครับ ให้กดคัดลอกนะครับ ให้กดคัดลอก พี เอส สอง ตัวนี้นะครับ กดสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็เลือกคำว่า copy เลย กด O นะ ปาบ กด O อีกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็กด X กลับไปหนึ่งทีนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเมนูพวกนี้เยอะแยะเลยนะครับ ไปที่ ยู เอ็กซ์ ศูนย์ เมื่อกี้มันก็อยู่ ยู เอ็กซ์ ศูนย์ ใช่ไหม <laughs> ออกมาทำไมวะเนี่ยนะฮะ แล้วก็ไปที่แอปนะครับ ไปที่แอปเลย กด O นะครับ กด O เข้าไป อ่ะ เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้นะฮะ ให้เพื่อนๆเลือกมาที่โหมดนะครับ M O D O R U O O นะครับ กด O เข้าไปนะครับ แล้วก็วางไฟล์ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะฮะ กด X หนึ่งที อ่า กดสามเหลี่ยมนะครับ กดสามเหลี่ยมโทษที แล้วก็วางเลย กด O นะฮะ X X O O งงไปหมดแล้วกู อ่า แป๊บหนึ่งนะ วางเสร็จแล้ว รอมันจนกว่ามันจะเสร็จนะครับ เพื่อนๆไม่งงนะ ไปเรื่อยๆได้ บางทีผมว่าจะงงตัวเอง <laughs> อ่ะพอเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เพื่อนๆกด X กลับไป กด X กลับไปนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนเลื่อนลงมาที่คำว่า นี่นะฮะ ที เอ ไอ นะครับ กดสามเหลี่ยม เพื่อทำการเปลี่ยนชื่อมันนะครับ นี่ไปเลือกไปที่นี่นะครับ เปลี่ยนชื่อนะครับ กด O ใส่ตัว O ไปสามตัว หรือสี่ตัวก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวผมใส่สี่ตัวก่อน อ่ะ กด enter นะฮะ อ่ะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะไหมเพื่อนๆกด X หนึ่งที ไปที่ ยู อาร์ ศูนย์ นะครับ กด O เข้าไป แล้วก็ไปที่ ที เอ ไอ เมื่อกี้นี้แหละนะคะ กดสามเหลี่ยมเพื่อทำการเปลี่ยนชื่อเหมือนเดิมนะครับ กด O ทีนี้ผมจะใส่ O เนี่ยสามตัวครับ แล้วกด enter นะ ทีนี้กด X กด X ไป ออกไปหน้า Home เลยนะครับ คือตอนนี้มันเสร็จแล้วนะครับ งงว่าวะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่ตัวนี้นะฮะ ตัวรูปนาฬิกาจิ้มเข้าไปหนึ่งที ปึ๊บ อืม อ๋อ มันเขียนว่าแบตเตอรี่ต้องมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โถให้ตายเหอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับ โอ้ อ่ะ เมื่อกี้นะครับ <coughs> เมื่อกี้แบตเตอรี่นะฮะ มันไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วพอดีเมื่อกี้ผมปิดเครื่องไป เพื่อนๆก็ต้องเข้าแอปไอ้รูปแดงๆอันนั้นน่ะ เข้ามาใหม่เพื่อไปที่เมนูที่สองนะครับ เพื่อไปเปิดไอ้ตัวนี้นะฮะ แล้วก็กด O ออกไปเลยนะครับ ทีนี้มาที่ Setting นะครับ ไปติ๊กถูกที่เมนูกลางนะครับ อ่า แสดงว่ามันติ๊กถูกแล้วนะครับ ทีนี้เราไปที่แอปตัวนี้ต่อ ดูซิว่ามันจะได้ไหม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อืม โอเค แต่นี้ได้แล้วนะ เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะ เมื่อกี้มันฟ้อง ตอนแรกมันฟ้องว่าแบตเตอรี่ผมต้องให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้มันถึงปุ๊บ ทำไงต่อ แล้วมันขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะ มานะครับ ให้กด X นะครับ กด X หนึ่งที รออย่างเดียวเลย กูถือเมื่อยไป <laughs> รออย่างเดียวเลยนะครับ รอไป เพื่อนๆไม่งงนะ ถ้าเพื่อนๆงงนะครับ สอบถามผมได้เลยนะครับผม รอไป อ่ะ พอขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อ่า พอขึ้นมาอย่างนี้นะ ให้เพื่อนๆกด X อีกหนึ่งที่ ป้าบเข้าไป แล้วก็รอเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ มันจะอ่านตรงนี้เห็นไหม พี เอส ทู อัปเดต อ่ะ พี่ มันอัปเดตวะ ไม่ใช่เดี๋ยว พี เอส ทู up อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะนะ เออ นะ ปล่อยแม่เลย ผมอ่านไม่ออก นะ มันจะอัปเดตไอ้ไฟล์ที่เรา copy ไปนะฮะ รอแป๊บหนึ่งนะ เห็นไหม ทีนี้มันก็จะอ่านปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับผม รอแป๊บหนึ่งนะครับ จนกว่ามันจะฟ้องว่าให้เราเสร็จแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้คือเสร็จแล้ว มันก็จะอัปเดต อ่า มันจะดาวเกรดนะครับ เป็นตัว สามจุดหกห้า มั้ง หรือ สามจุดหกแปด นี่แหละ จำไม่ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราผมจะตัดมานะครับ เดี๋ยวจะตัดมาเลยนะครับ ว่าให้มันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะตัดมาอีกทีหนึ่งนะครับผม ไม่งงนะ <laughs> อ่ะ ทีนี้มันอัปเดตเสร็จแล้ว แล้วมันก็ดับไปแล้วนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นไม่ขึ้นรูปหน้าจอแบบนี้มานะครับผม รอแป๊บหนึ่งนะ <coughs> อ่า รอแป๊บหนึ่งนะครับ หมุนติ้วติ้วเลย อ่ะ ทีนี้ เราทำสำเร็จไปหนึ่งขั้นแล้วนะ เดี๋ยวลองเข้าพวก Vita Shell ดูซิว่ามันเข้าได้ไหม อ่ะ มันจะเข้าไม่ได้นะครับ ให้เพื่อนๆไปเปิดเหมือนเดิม เปิดตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ กด Yes เหมือนเดิมนะครับ อ่า เลือกเมนูที่สองเหมือนเดิมนะครับ ที่ผมทำอยู่อ่ะ <coughs> ที่ให้ อ่า ชาร์จแบตเตอรี่ครบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย เพื่อเราเปิดเกม เปิดเกมมาครั้งแรกนะครับ เราไม่ต้องไปเข้าตัวนี้นะฮะ ทีนี้ พอเราเข้าเสร็จปุ๊บนะครับ ให้ไปที่ setting นะครับ ให้ไปที่ setting ดูซิว่ามันได้ติ๊กถูกหรือยังนะครับ <coughs> อ่ะ มันได้ติ๊กถูกตรงกลาง อ่ะ ติ๊กถูกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ให้เพื่อนๆไปที่ไอ้ตัวเนี้ยไม่ต้องสนใจแล้วนะ ให้เพื่อนไปที่ตัวนี้นะครับ นี่ปึ๊บเข้าไป จิ้มเข้าไปหนึ่งทีนะครับ มันจะมีหลายขั้นตอนหน่อยนะครับ อ่ะ เพื่อนๆอ่านก่อนนะครับ เพื่อนๆดูซิว่ามันให้กดอะไรนะครับ ผมจะดูแป๊บหนึ่ง กด O หนึ่งครั้งนะครับ ปึ๊บ นะครับ มันจะมีเมนูขึ้นมานะครับ ว่าให้เราทำอะไร ทีนี้กดอะไรต่อกด X นะครับ กด X หนึ่งครั้ง รอนะครับ รออย่างเดียว ขึ้นอย่างนี้มาเสร็จนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้มานะครับเพื่อนๆนะ เห็นอะไรไหม มันให้เรากด X นะครับ กด X ไป อ่ะ ทีนี้น่าจะเสร็จแล้ว กด X ไปเลยครับ มันก็จะรีเซ็ตเครื่องหนึ่งครั้ง แล้วมันหน้าตา อ่า หน้าโลโก้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ทีนี้เราทำเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เล่นโกงเกมได้ อ่า โกงโหลดเกมนู่นเกมนี้มาได้เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยว <coughs> จะมาสอนอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับว่าโหลดยังไงนะครับ ทีนี้เราเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ลบไปได้เลยตรงนี้สองตัว อ่า โอเค รู้เรื่องนะ ลบไปเลย เพื่อเราจะไม่เข้าไปใหม่นะครับ บางทีบางคนกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะเฮ้ยออกนะอะไรเงี้ย บางทีมันค้างก็มีนะฮะ โอเค แอปต่อไปที่เราต้องทำนะครับก็คือ A R P K G ทุยอ่านอะไรก็ติดขัดไปหมดเลยนะครับ เข้าไปเลย P K G P K G นะฮะ มันจะขึ้นฟ้องนะครับ นะ เห็นไหม มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ เราเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะ กดออกไปเลย เคลียร์ไป ให้ไปที่ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้น่าจะอัปเดตนะ เดี๋ยวมันจะอัปเดตแน่เลย สตาร์ท ผมไม่แน่ใจว่ามันจะอัปเดตหรือเปล่านะ นี่มันน่าจะอัปเดต เดี๋ยวผมขออัปเดตแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้มานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมตัดดีไหมอ่ะ ไม่ต้องตัดก็ได้ <coughs> โอ้ย โอเค รอรอรอ รอจนกว่ามันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วมันก็จะติดตั้งแอปอีกตัวหนึ่งมาให้นะครับ ก็เป็นตัวเดียวกันนั่นแหละ แต่ไอตัวที่ผมติดตั้งไปมันเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับ อ่ะ มันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้นะฮะ เป็นอันนี้ เอ่อ เป็นแอปตัวเดียวกันนะครับ เพื่อนๆ แค่เปลี่ยนเวอร์ชันให้มันเป็นเวอร์ชันใหม่ เป็นเวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่า รอแป๊บหนึ่งเนาะ คลิปนี้ผมว่าน่าจะนานว่ะ เดี๋ยวผมก็ไม่ต้องตัดก็ได้จะตอนแรกบอกจะตัดซะหน่อยมันนาน ไม่เป็นไร ไม่ต้องจัดไม่ต้องตัดเลยนะครับ จะได้เข้าใจ ปึ๊บปึ๊บ นานเหลือเกิน อ่ะทีนี้ก็เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะออกไปอีกหนึ่งทีนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันจะมีแอปอีกหนึ่งตัวเข้ามา อ่ะตอนแรกเราเปิดตัวนี้ใช่ไหม ไอ้ตรงสีขาวไม่ต้องไปสนใจมันนะ ตอนแรกเราเปิดแอปนี้นะครับ มันจะมีแอปนี้ขึ้นมาให้เพื่อนๆใช้แอปตัวนี้นะครับ กดเข้าไปหนึ่งที กดเข้าไปหนึ่งที รอเหมือนเดิมครับ วินาทีนี้ต้องรออย่างเดียว อ่ะ พอขึ้นอย่างนี้มานะครับ ให้เพื่อนๆกด O เข้าไปเลย ตรง <coughs> วิต้านะครับ <coughs> ให้เข้า อันแรกนะครับ เลือกหาคำว่าที่ไอตัวแอป อ่า พี เค P อะไรวะ เมื่อกี้เนี่ย มันฟ้อง ไอ no no อะไรสักอย่างใช่ไหม เลื่อนหาอย่างเดียวนะตัว N นี่ มันฟ้องตัวนี้นะฮะ ใช่ไหม มันฟ้องตัวนี้ มันฟ้องตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกด O หนึ่งที นะลงสองตัวเลยก็ได้เพื่อความมั่นใจนะครับ กด O หนึ่งที อ่า ทีนี้ ก็เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรียบร้อยแล้วทำยังไง กด Start หนึ่งทีนะครับ ปึ๊บ นะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้มาให้เรากด O หนึ่งที ปึ๊บ เครื่องก็จะ restart หนึ่งครั้งนะครับ อ่า อ่า อันนี้คือเปิดปิดเปิดเครื่องครั้งแรกนะครับ ปิดเปิดเครื่องไปแล้ว ซึ่งตรงเนี้ยเราไม่ต้องเข้าแล้วเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆ เพื่อนๆดูนะ จิ้มเข้าไปเนี่ย Vita Shell ก็เข้าได้นะครับผม อ่า เห็นไหม เราไม่ต้องไป เข้าไปแอปตัวเนี้ย แล้วก็ไปจิ้มอะไรแล้วนะครับ อ่า บางทีมันค้างมั่งอะไรมั่ง แต่นี้เพื่อนๆก็โหลดเกมมาได้เลยหนึ่งเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะโหลดให้ ให้ดูสักหนึ่งเกมนะครับ นี่เข้าครั้งแรกมันจะขึ้นอย่างนี้นะ ให้เพื่อนๆกด สามเหลี่ยมหนึ่งครั้งนะครับ เลือกไปที่ <coughs> Reset นะครับ หมุนกด O อ่า มันก็จะทำการรีเซ็ต เกมทุกเกมที่มีอยู่นะครับผม อันนี้เป็นแอป อ่า ออนไลน์นะครับผม ดาวน์โหลดออนไลน์นะครับ ไม่ใช่ติดเครื่องเนาะ รอมันแป๊บหนึ่งนะครับ นี่มันก็จะมีเกมหลายๆเกมมาให้เราดาวน์โหลดเล่นกันเยอะแยะมากมาย โอเค เดี๋ยวผมขอ ลงเกมสักหนึ่งเกม นะครับ เป็นเกมนี้แล้วกัน ไม่รู้ว่าเกมอะไร นะครับ นี่ กด O นะครับ ตอนลงกด O กด O หนึ่งทีนะฮะ แล้วรอแป๊บหนึ่ง อ่ะ มันจะขึ้นโอเคมา กดโอเคไปเลย ปึ๊บ นะครับ ถ้าเพื่อนโหลดนะครับ กด X อ่า ตัวนี้ไม่ได้แล้ว ถ้าเพื่อนๆจะโหลดอีกนะครับ เพื่อนๆก็หา หาเกมอื่นได้นะครับผมเนี่ย เกมพวกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วพอรู้ได้ไงว่ามันโหลดอยู่ตรงไหนนะครับ มันจะฟ้องอยู่ด้านขวาบนนะครับ อ่ะ เห็นไหม รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูว่ามันเล่นเกมได้ไหมนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนชอบนะครับ กดถูกใจ ไว้ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ดีๆต่อๆไปนะครับ ที่ทำคลิปแบบขี้โกงแบบนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวลองเข้าเกมสักหนึ่งเกม ผมไม่รู้ว่าเกมอะไรนะ ก็เข้าไปดูว่ามันเล่นได้ไหม อืม นานจังล่ะ อ่า น่าจะเล่นได้มั้ง มั้งนะ <laughs> น่าจะเล่นได้แหละเพื่อนๆ เออ มันเป็น เครื่องเกมรุ่นเก่าแล้วนะครับ มันก็จะนานหน่อย นะครับ กด start ดูซิว่ามันเล่นได้ไหม อืม เล่นได้นะครับ เห็นไหม ชึบชึบ อ่า เล่นได้นะครับเพื่อนๆ อ่า โอเค สำหรับวันนี้ครับ วิธีการโกงก็มีประมาณนี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวมันมีเทคนิคพวก overclock overclock ทุย overclock เขาเรียกว่าไง โกง frame rate นะครับ ให้มัน ไม่กระตุกแบบนี้ อันนี้ยังผมยังไม่ได้โกง มันก็จะกระตุกหน่อยนะฮะ แล้วก็เปิด เอฟ พี เอส ตรงนี้นะครับ แบบพื้นฐานนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ใครชอบชอบนะครับ ก็กดไลค์ด้วยนะครับ กดติดตามผมไว้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปนะครับ ก็ไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย